โอ้ไฟเสียหายนะครับ บนฐานคือทีมงานดอกไม้แห่งกาลเวลานะครับ ห้าสิบเจ็ดสิบปลายสองร้อยนะครับ ดอกไม้แห่งกาลเวลา ห้าสิบเจ็ดสิบ ปลายสองร้อยนั่นคือเลขกำกับนะครับ นี่ที่ดี ห่วยแล้วลูก
ไม่ลงมาบ้าน
โอ้ไฟเสียหายนะครับ ขาดแล้วนะครับ เพิ่นจับหางหรือจับเหล้าเนี่ย
จับ จับเหล้า
บัวครับมันขาดออกจากกันล่ะ
จับเหล้าหามาพี่นี่จับเหล้า หางขาดจากกันเนี่ยจับเหล้าจับเหล้า
ขาดจำอยู่หรือขาดไปไป
ขาดออกจากกันเลยเหรอครับ
เดี๋ยวเอ็มมีปัญหามันยังรู้
ขาดแล้ว
ขาดแล้วขาดแล้ว ขาดแค่มัน
ครับ จุดตีนะครับ
ตีแล้ว
รอฟังเวลานะครับ
มันเป็นไฟตาสากมันบอก
ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ